Both sides on the reciprocal tariffs will move their tariffs down 115%.
ในทุกความเสี่ยงเนี่ยจริงๆก็มีโอกาส เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าต้องปรับตัวเมื่อไหร่ ก็จะเป็นโอกาสของธนาคารเหมือนกัน ว่าถ้าลูกค้าสามารถจะปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผ่านพ้นพายุนี้ไปได้อะเราแน่นอนพายุนี้เป็นพายุลูกที่แรง แต่ถ้าพายุนี้มันเผอิญจะพัดพาให้เราไปในที่ที่สูงขึ้น แล้วก็เก่งขึ้นได้เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่จะบอกว่าธนาคารจะไม่มีโอกาสในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น คิดว่าเรื่องหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยมันต้องแก้จากหลายมิตินะคะ มันต้องถามก่อนว่าต้นเหตุของการที่มีหนี้ครัวเรือนเยอะเนี่ยแทบจะไม่มีใครที่แก้หนี้ครัวเรือนได้โดยที่รายได้ไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นยังไงยังไงเนี่ยถ้าจะแก้หนี้อย่างยั่งยืนได้เนี่ยรายได้ต้องโตนะคะ ปัญหาของเราที่เราเจอพายุเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยมันอาจจะทำให้รายได้เนี่ยฟื้นตัวช้ากว่าที่เราคาด สถาบันการเงินของไทยเนี่ยคิดว่าโดยตัวของเขาเองเนี่ยมีความเข้มแข็งพอสมควรนะคะ อันนี้ที่เราดูจากผลประกอบการก็ดี ดูจากเรื่องของทุนสำรอง หรือว่าเงินสำรองต่างๆ ที่เขามีไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยเราคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ประคองตัวไปได้ แต่ประเด็นหลักผลกระทบที่มาสู่เขาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของผ่านลูกค้าก็คือลูกหนี้ของเขามากกว่า และจริงๆแล้วเนี่ยผลกระทบครั้งนี้เนี่ยคิดว่าไม่ใช่เป็นอะไรที่จะมาแบบเฉียบพลันทันใด แต่ว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา แล้วก็การเจรจาต่อรองต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งด้วยเนี่ยคิดว่าอย่างแรกก็คือความไม่แน่นอนนะคะแต่ว่าจะเป็นเกมที่ลากยาว แต่ที่สำคัญก็คือเราคิดว่าในเรื่องของ supply chain ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยของโลกเนี่ยคงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามมา จุดหลักเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของว่าธนาคารประเมินลูกค้าเขาอย่างไร และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยปรับตัวไปสู่บริบทใหม่ของจะเรียกว่า geopolitics หรือว่าเศรษฐกิจแบบใหม่ที่มีทั้งความไม่แน่นอน มีทั้งความเปลี่ยนแปลง แล้วก็การค้าการขายที่ไม่ได้เหมือนเดิมอีกอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยที่อยากจะให้เป็นโฟกัสละกัน น่าจะเป็นเรื่องของการประเมินนะคะ แต่ละธนาคารเนี่ยเท่าที่เราคุยนะคะ ก็ได้เข้าไปคุยกับลูกค้าด้วยนะคะ ที่อาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่หน่อย เราเองก็มีการคุยกับเขานะคะ ว่าอันนึงที่ทำงานร่วมกันอยู่ตอนนี้ แต่ผลอาจจะยังขอเวลาอีกสักนิดนึงนะคะ ก็คือดูว่า sector ไหนที่อาจจะมีความเสี่ยงนะคะ หรือว่ามีโอกาสนะคะในทุกความเสี่ยงเนี่ยจริงๆก็มีโอกาส เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าต้องปรับตัวเมื่อไหร่ อันนั้นเนี่ยก็จริงๆก็จะเป็นโอกาสของธนาคารเหมือนกัน ถ้าลูกค้าสามารถจะปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผ่านพ้นพายุนี้ไปได้อะเราแน่นอนพายุนี้เป็นพายุลูกที่แรง แต่ถ้าพายุนี้มันเผอิญจะพัดพาให้เราไปในที่ที่สูงขึ้น แล้วก็เก่งขึ้นได้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่จะบอกว่าธนาคารจะไม่มีโอกาสในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น ในส่วนของธนาคารก็น่าจะต้องสนับสนุนนะคะ แต่ในเรื่องของมาตรการอื่นๆที่ต้องเข้ามา support ด้วยไม่ว่าจะของภาครัฐ หรือว่าภาคการเงินอื่นๆเนี่ยก็อยากจะให้ทำไปในลักษณะที่เอื้อให้เกิดการปรับตัวคือความเสี่ยงเนี่ยน่าจะมาตั้งแต่กลุ่มที่ ถ้าพูดตรงๆก็คือที่จะได้กระทบก็น่าจะเป็นกลุ่มที่ export ใช่ไหมคะ แต่ว่าในเรื่องของ export เนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกัน ต่อให้คนที่มีเรื่องของ exposure กับตลาดสหรัฐมากเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันเสมอไป เพราะว่าความสามารถในการที่จะเรียกว่ายังไงคะหาตลาดอื่นหรือ diversify หรือหาทางออกอื่นเนี่ยก็ไม่ได้เท่ากัน ธุรกิจเขาเป็นยังไง เงินทุนเขาเป็นยังไง หรือว่าสินค้าที่เขาแข่งขันด้วยเป็นยังไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าไปดูเชิงลึกหน่อย อีกกลุ่มหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราคงจะต้องคำนึงถึงก็คือเมื่อทุกคนส่งออกไปสหรัฐอาจจะติดตันติดขัดมากขึ้น มีความไม่แน่นอนมากขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องมาแข่งขันในตลาดอื่น ซึ่งตลาดหนึ่งเนี่ยที่เขาจะต้องมาแข่งขันมากขึ้นก็คือตลาดในบ้านของเรานะคะเรื่องที่ผ่านมาเราเองก็เริ่มเห็นแล้วแหละว่ามีต่างชาติเนี่ยมา dump มาขายของสินค้าของเขาในประเทศของเรา ซึ่งก็ทับถมให้ภาคการผลิตของเรา ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เฟื่องฟูในยุคที่ผ่านมาอยู่แล้วเนี่ยมีความยากลำบากเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้ามีอันนี้ซ้ำเติมเข้ามาอีกเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราคงจะต้องจับตาดูให้ดี และก็ถ้าเกิดว่านำไปสู่เรื่องของการ supply chain ต่างๆ ที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะมันก็จะต้องมีคำถามตามมาว่าแล้วการจ้างงานจะเป็นยังไงนะคะจะมีการย้ายฐานการผลิตไม่ว่าจะเข้ามาหรือออกไปจากประเทศเราเนี่ยในแต่ละ sector จะเป็นยังไงเนี่ยก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องดูไปถึงการจ้างงานด้วยนะคะต้องให้เห็นเลยว่ากลุ่มไหนจะได้รับผลกระทบมากน้อยเร็วช้า ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของอุตสาหกรรมของเขาด้วย ตัวของภาคธนาคารเนี่ยที่เราต้องมั่นใจก็คือเขาเองจะไม่ซวดเซ แล้วก็เป็นกลายเป็นตัวที่จะซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจนะคะ อันนั้นค่อนข้างมั่นใจ แต่ว่าจุดที่สำคัญกว่ามากกว่า ก็คือบทบาทของเขาที่จะช่วยให้ภาค real sector ของไทยเนี่ยอยู่รอดไปได้ คิดว่าเป็นจุดที่สำคัญกว่า แต่อันนี้เราคงต้องเข้าใจว่าคนใดคนหนึ่งทำไม่ได้ ภาคธนาคารเนี่ยเขาก็จริงๆเขาก็เป็นตัวตามนะคะ ถ้าเขาเห็น opportunity เนี่ยก็เชื่อว่าเขาก็คงจะปล่อยสินเชื่อ เขาไม่ได้มีความปรารถนาที่จะให้ลูกหนี้ไม่รอด เพียงแต่ว่าเขาก็จะต้องมั่นใจด้วยว่าลูกหนี้คนนี้จะรอดได้ เพราะฉะนั้นการทำให้เขาเห็นว่าลูกหนี้เนี่ยลูกค้าของเขาเนี่ยจะไปต่อได้ ไปต่อในทิศหรือว่าในศักยภาพที่ไปถึงได้จริงเนี่ยซึ่งอาจจะต้องมีความช่วยเหลือจากภาครัฐ มีความช่วยเหลือจากอย่างอื่นนะคะ แล้วก็การปรับตัวที่เก่งเองของตัวลูกค้าและลูกหนี้เองเนี่ยคือมันต้องครบองค์ประกอบอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อให้เขาเองก็ผลักดันลูกค้าได้ด้วย เป็นตัว support ในเรื่องของการเงิน คือโจทย์หลักของธนาคารพาณิชย์ตอนนี้เนี่ยจริงๆเขามีเงินนะคะ เราก็ทราบว่าสภาพคล่องเขาก็มีประเด็นหลักน่าจะอยู่ที่ว่าไม่มั่นใจที่จะปล่อย ลูกค้ารายใหญ่ก็คงจะเป็นหรือลูกค้าที่เป็นธุรกิจก็คงจะเป็นเรื่องของว่าโอเคความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมหภาค โดยเฉพาะจากต่างประเทศนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้ารายเล็กเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราประสบกันมาโดยตลอดเนี่ยก็คือลูกค้ารายเล็กเนี่ยเข้าถึงบริการทางการเงินได้ก็น้อย แล้วก็เชื่อว่าหลายๆ คนก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะธนาคารพาณิชย์ตอบโจทย์ได้น้อยเกินไป ไม่ได้ปล่อยสินเชื่อให้เขาเท่าที่ควร ซึ่งอันนี้มันคงต้องถามบอกว่าเพราะอะไร และการแก้ไขปัญหานี้เนี่ยน่าจะต้องเป็นการแก้ปัญหาที่มองยาวสักนิดนึงธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเรามองเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว อันที่ 1 ต้นทุนของการบริการลูกหนี้รายเล็กเนี่ยถ้าเทียบกับเงินน่ะมันสูงถูกไหมคะการทำความรู้จักกับลูกหนี้รายเล็กก็ลำบากนะคะก็อาจจะได้ข้อมูลจากเขาหรือข้อมูลนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้แค่ไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยนะคะมันเลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยสนใจลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยน้อยถ้าเทียบกับไปปล่อยกู้รายใหญ่อะวงเงินใหญ่ก็เหมือนกับคุ้มแรงที่จะลงใช่ไหมคะแต่ถ้าลูกค้ารายเล็กเนี่ยบางทีรู้สึกว่าไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำให้มันง่ายขึ้นเนี่ยก็คือว่าสถาบันการเงินต้องมองลูกหนี้ได้ชัดขึ้น ข้อมูลต่างๆ มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะรวมทั้งต้นทุนต่างๆ ในการให้บริการเนี่ยก็จะต้องพยายามให้ลดลงนะคะสะดวกสบายขึ้น นั่นนะก็คือสาเหตุที่ทำไมเราถึงได้บอกว่าภายใต้ภูมิทัศน์ใหม่ของภาคการเงินไทยเนี่ยเราอยากให้ทำสิ่งนี้ง่ายขึ้น ให้เห็นลูกหนี้ชัดขึ้น ข้อมูลของคนตัวเล็กเนี่ยไม่ใช่ไม่มี แต่อาจจะกระจัดกระจายอยู่ อาจจะกระจัดกระจายอยู่กับสถาบันการเงินหลายแห่ง หรืออยู่กับภาครัฐ เราอยากให้ข้อมูลพวกนี้สามารถจะรวบรวมนำมาใช้ได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือทำไมเราถึงได้บอกว่าต้องมีโครงการ Your Data Your Data อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดนะคะไม่ได้บอกว่าทุกข้อมูลทั้งหมดจะมาได้ในทันทีแต่มันคือการปูพื้นถนนก่อนว่าถนนเส้นนี้จะให้ข้อมูลไหลได้มากขึ้นง่ายขึ้น อันนี้มันก็จะเป็นการทำให้ตัวข้อมูลเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น นอกจากนี้คนที่จะมาใช้ประโยชน์จากข้อมูลนี้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ต้นทุนและก็วิธีการทำงานของเขาเนี่ยมันจะต้องเอื้อให้เขาทำได้สะดวกทำได้ง่าย เราอยากจะให้มีเรื่องของธนาคารที่เป็นคู่แข่งใหม่ ๆ เข้ามา แต่เขาคือคนที่ไม่ต้องมีสาขา นั่นก็คือ virtual bank นะคะธนาคารไร้สาขาคำว่าไร้สาขาเนี่ยเราอาจจะไปมองว่าเขาไม่ต้องมีตัวสาขาที่มาตั้งเป็นตึกนะคะ แต่ในสภาพความเป็นจริงเนี่ยมันกินความไปมากกว่านั้น ในลักษณะที่ว่าเขาจะเป็นคนใหม่ที่มีระบบเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปที่อาจจะแตกต่างนะคะ เราต้องเข้าใจอยู่นิดนึงเหมือนกันว่าธนาคารดั้งเดิมอะค่ะเขา service ลูกค้าจำนวนมากนะคะ ตั้งแต่รายใหญ่มากจนถึงรายเล็กเนี่ย ระบบที่เขาเซตไว้ระบบ IT กันละกัน ระบบการคำนวณโมเดลต่างๆของเขาเนี่ยมันต้องครอบคลุมคนจำนวนมาก อาจจะทำให้เขามีความคล่องตัวต่ำการจะสมมุตินะคะถ้าเป็นสมมติลูกค้าที่ชายขอบหน่อย ไม่ได้มีรายได้เป็นประจำเป็นรายได้รายเดือน สมมุติเป็นรายได้ซะว่ามาตามฤดูกาลก็ได้ฤดูกาลเก็บเกี่ยว อาจจะปีหนึ่ง2 ครั้งเนี่ยถามบอกว่าธนาคารพาณิชย์ดั้งเดิมเนี่ยจะไปให้เขาใช้หนี้2 ครั้งต่อปีเนี่ยมันไม่ได้ง่าย ในขณะที่ ถ้าเกิดว่าเป็นระบบ IT ใหม่ๆ การขึ้นระบบการขึ้น Product ผลิตภัณฑ์ที่มี flexibility แบบนี้เนี่ยจะทำได้ง่ายกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นนั่นคือสาเหตุที่ทำไมเราถึงได้บอกว่าต้องมีคนใหม่ที่เข้ามา เขาอาจจะไม่ได้ทำปล่อยสินเชื่อกับตั้งแต่รายจัมโบ้จนถึงรายจิ๋วเนี่ยแต่ให้เขาโฟกัสอยู่กับกลุ่มที่ณวันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่อาจจะชายขอบนิดนึงนะคะ อาจจะเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินแต่ยังไม่เต็มที่หรือยังเข้าไม่ถึงเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เขาต้องการผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ที่มีความยืดหยุ่น มีมิติที่แตกต่างไปจากเดิม ซึ่งธนาคารดั้งเดิมเนี่ยไม่ใช่ว่าคิดไม่ได้ บางครั้งเขาก็อยากทำแต่ด้วยความที่เขาติดอยู่ในกระบวนการทำงานเดิมๆ แล้วก็เทคโนโลยีเดิมๆเนี่ยซึ่งเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คนใหม่ที่เราเข้ามาเนี่ยเราอยากให้เขาเพิ่มความคล่องตัวตรงนี้ ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ต้องแบกต้นทุน ต้องมีสาขา มีคนจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาสามารถจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาทดแทนตรงนั้นได้เนี่ยมันก็น่าจะทำให้ต้นทุนของการบริการลูกค้ารายเล็กนะคะซึ่งที่เราชอบเรียกกันว่า small ticket size นะคะก็คือจำนวนเงินไม่มากต่อรายเนี่ยสามารถที่จะเป็นไปได้มากขึ้น แล้วก็คุ้มทุนคุ้มแรงของเขาเนี่ยมากขึ้น อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดของเราเรื่องอาชญากรรมทางการเงินเนี่ยเป็นจุดที่ขยายตัวค่อนข้างเยอะนะคะมาพร้อมกับเทคโนโลยี อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าเทคโนโลยีนะมีทั้งคุณและโทษนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันคือทุกคนต้องช่วยกันนะคะถ้าเรามาพูดถึงในบริบทใหม่ล่าสุดเนี่ยที่เรากำลังคุยกันเนี่ยก็คือพรกที่ออกมาว่าให้ธนาคารแล้วก็ telco แล้วก็แพลตฟอร์มหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ DA provider เนี่ยมีส่วนต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกันเนี่ยแต่คงต้องบอกว่าภายใต้พรกอันนี้เนี่ยประชาชนเองก็ยังต้องมีส่วนรับผิดชอบนะคะเพราะว่าในเรื่องของอาชญากรรมอะค่ะมันไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่ผิด นะคะแล้วก็ถ้าเกิดคนเดียวจะต้องไปแบกรับความผิดทั้งหมดเนี่ยมันก็คงไปไม่รอดอะเพราะว่าเขาก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะคะมันน่าจะเป็นอะไรที่ออกมาเพื่อกระตุ้นว่าทุกคนนะคุณมีหน้าที่ คุณมีทั้งสิทธิ์และมีหน้าที่อย่างสมมุติว่า telco ก็แล้วกันหรือแพลตฟอร์มเนี่ยมันต้องหน้าที่ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของว่ามิจฉาชีพไม่ควรจะเข้าถึง เหยื่อได้ง่ายนัก นะคะมาส่งลิงก์อะไรกันอย่างเงี้ยอันเนี้ยนั่นหน้าที่เขาส่วนหน้าที่ของแบงก์เนี่ยก็คือว่า เงินก็ไม่ควรจะออกไปได้ง่ายหรือว่าออกไปก็ไม่ใช่ว่าออกไปจนหมดหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องมีการช่วยลูกค้าดูด้วยเหมือนกันนะคะ Digital Asset ต่างๆ Provider e-money เนี่ยก็เป็นลักษณะเดียวกันนะคะแต่ตัวลูกค้าเองเนี่ยค่ะท่านก็ท้ายสุดเนี่ยก็อยากจะต้องบอกว่าเงินถ้ามันไปแล้วมันก็ เอากลับมาได้ยากนะคะดีที่สุดก็คือมันไม่เคยไปตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นลูกค้าเองก็ต้องมีความตระหนักแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าของพวกนี้ยังมีความเสี่ยงนะคะอย่าง phishing mail อย่างเงี้ยเราก็ต้องดูให้เป็นเพราะว่าถ้าเราไม่กดลิงก์สักอย่างมันก็ไปไม่ได้อะค่ะก็คงต้องพูดอย่างนั้นค่ะ คิดว่าเรื่องหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ย มันต้องแก้จากหลายมิตินะคะมันต้องถามก่อนว่าต้นเหตุของการที่มีหนี้ครัวเรือนเยอะเนี่ยอันที่หนึ่งเลย แทบจะไม่มีใครที่แก้หนี้ครัวเรือนได้โดยที่รายได้ไม่มาถ้าจะแก้หนี้อย่างยั่งยืนได้เนี่ยรายได้ต้องโตนะคะปัญหาของเราที่เราเจอพายุเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยมันอาจจะทำให้รายได้เนี่ยฟื้นตัวช้ากว่าที่เราคาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเป็นที่มาของมาตรการระยะสั้นเช่นคุณสู้เราช่วยที่จะพยายามเหมือนกับว่าช่วยพยุงช่วยประคองไปก่อนนะคะแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมาตรการระยะสั้นที่จะช่วยให้ผ่อนจากหนักเป็นเบานะคะแต่ท้ายสุดนะคะรายได้ต้องมา อันที่2เนี่ย responsible lending เนี่ยเป็นเรื่องของว่าจะพยายามเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงที่ว่า หลายๆ ครั้งอะค่ะสถาบันการเงินเองก็อาจจะไปจูงใจนะคะหรือว่าสื่อสารบางอย่างที่ไม่ได้ชัดเจนเพียงพอจนทำให้ลูกหนี้เนี่ยเข้าใจผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะจนก่อหนี้เกินตัวนะคะอันนี้เนี่ยมันก็มีตั้งแต่เรื่องโฆษณาที่อาจจะไม่ชัดเจนตัวหนังสือก็เล็กมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเตือนลูกค้าน้อยอันนี้ responsible lending เนี่ยเข้ามาตั้งแต่ของพวกนี้เลยนะคะไม่ใช่มีแค่ว่าไปดูรายได้แล้วปล่อยไม่ปล่อยนะคะแต่ต้องบอกว่าคุณต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องคุณต้องช่วยเหลือลูกหนี้นะคะนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าสถาบันการเงินเองก็ต้องแสดงความรับผิดชอบแล้วก็ต้องช่วยลูกหนี้ต้องบอกเขาให้เข้าใจนะคะตัวลูกหนี้เองอีกส่วนหนึ่งที่เราเจอค่ะก็คือความรู้ทางการเงินที่อาจจะยังมีแกลบอยู่นะคะความเข้าใจต่างๆว่าหนี้แต่ละประเภทเป็นยังไงเมื่อเป็นหนี้เสียแล้วเริ่มขลุกขลักแล้วเนี่ยเราต้องมีวิธีการบริหารจัดการหนี้นี้ด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจริงๆเราทำมานะคะเพียงแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ง่ายนะคะในเรื่องของการให้ความรู้ทางการเงินเนี่ย เราทำตั้งแต่เรื่องที่ว่าเรามีองค์กรพันธมิตรนะคะตลาดหลักทรัพย์กระทรวงทบวงกรมกระทรวงศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างแรกก็คือเราพยายามจะผลักดันให้เรื่องของความรู้ทางการเงินของพวกนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในบทเรียนอยู่ในหลักสูตรนะคะซึ่งในต่างประเทศเนี่ย เขาทำ และเราก็ควรจะทำนะคะและจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่ามาให้ความรู้กันตอนเริ่มทำงานเนี่ยมันสายเกินไปแล้วนะคะจริงๆควรจะเริ่มตั้งแต่ประถมด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าค่อยๆอัพเวลขึ้นมานะคะเคยเห็นนะคะในต่างประเทศเนี่ยเขายังมีหลักสูตรสอนเลยว่าคำนวณผ่อนเนี่ยคำนวณกันยังไงแล้วก็มันก็ต้องมีการฝึกฝนนะนอกจากให้ความรู้แล้วมันก็ต้องมีตัวช่วยลูกหนี้ด้วยเหมือนกันว่าถ้าเกิดขลุกขลักอย่างที่เราคุยกันเนี่ยแล้วเขาจะหาทางออกยังไงนะคะล่าสุดก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปเลยก็คือทางธปท.เนี่ยก็พยายามจะทำแอปขึ้นมานะคะซึ่งเข้าไปดูได้นะคะเพิ่งเปิดตัวนะคะปลายเดือนที่แล้วหรือต้นเดือนพฤษภาเนี่ยนะคะว่าเป็นแอปที่เราให้ลูกหนี้เนี่ยเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลเบื้องต้นนะคะแล้วเมื่อกรอกข้อมูลอาจจะมีตั้งแต่รายได้รายจ่ายแล้วก็ หนี้ที่มีอยู่ดอกเบี้ยหรือภาระอะไรนะคะโดยคร่าวๆเนี่ยแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยไกด์ละกันนะคะลูกหนี้ว่าอ่ะหนี้ก้อนนี้น่าจะจัดการก่อนหนี้ก้อนนี้น่าจะพักไว้ได้รวมทั้งให้ลูกหนี้เนี่ยเลือกได้ด้วยนะคะว่าวิธีการที่จะจัดการสมมติเลือกหนี้ก้อนที่1มาจัดการก่อนเนี่ยแล้วจะเพียงพอไหมหรือจะทำให้เขาจากที่ติดตัวแดงเนี่ยจะกลายมาเป็นตัวเขียวไหมอย่างเงี้ยนะคะเบื้องต้นเนี่ยจะช่วยให้ลูกหนี้ช่วยตัวเองได้ก่อนนะคะสร้างความตระหนักแล้วก็เห็นทางออกเบื้องต้นบางทางนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีในเรื่องของหมอหนี้นะคะก็หมอหนี้ก็คือการฝึกฝนนะคะท่านที่มีความรู้แล้วก็เข้าไปช่วยคนอื่นได้นะคะหมอหนี้ของเราเนี่ยจริงๆก็อยากให้มี4ระดับนะคะ1 2 3 4 1นี่ก็คืออาจจะพูดคุยได้เบื้องต้นนะคะแต่2 3เนี่ยก็อาจจะเริ่มเข้าใจกฎกติกาเริ่มให้คำแนะนำได้ส่วน4เนี่ยก็อาจจะช่วยเรา plan ได้เลยว่าถ้าเรามีเจ้าหนี้หลายรายมีลักษณะของอะไรที่ซับซ้อนเนี่ยเขาก็อาจจะช่วยเรา คิดช่วยแก้ไขช่วยให้คำปรึกษาได้โครงการหมอหนี้ค่ะจุดที่สำคัญที่สุดก็คือฝึกตัวหมอขึ้นมานะคะซึ่งก็ยังอยู่ระหว่างในเรื่องของการ บิวสต็อกของหมอหนี้อยู่นะคะ